อุ้มครับรู้สึกยังไงครับวันนี้ที่มงลงกับตัวเราแล้วอย่างเงี้ย
หนูรู้สึกดีใจมากค่ะ
รอรอทีวีพูทีวีพู
รอทีวีพูค่ะทีวีพู
บอกให้น้องเขากล้องใหญ่เขาสูงได้
รอนะคะรอ
ได้ไหมได้ไหม
โอเคอ่ะอุ้มความรู้สึกวันนี้มงลงเราแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ดีใจมากค่ะ หนูรู้สึกว่ามันเกิน มันไม่เกินฝัน แต่แค่อย่างที่ทราบดีว่าที่ผ่านมามันมีอุปสรรคเข้ามาทำให้อุ้มรู้สึกแบบเสียใจไปบ้าง แต่แบบวันนี้ทำสำเร็จแล้วนะคะ ดีใจมากค่ะ ดีใจมากจริง
จริงๆเราเคยเห็นภาพนี้ไว้ในหัวบ้างไหมคะอุ้ม
ๆ เคยค่ะ คิดคิดมาตลอดค่ะ คิดแบบคิดแบบไม่พักเลยว่าวันหนึ่งมันจะต้องเป็นวันของเรา
อุ้มคะวันนี้คิดยังไงบ้างเพราะว่ามีมีมหลายมีมออกมาเยอะมากตอนนี้ในโซเชียลว่าเราหักปากกาเซียนหลายทุก
เออ
โกทุกสำนัก
เซียนกัน
แล้วมันพอที่จะสมมงไหมอะคะ
อุ้มวันที่เราโดนดราม่าเราคิดไหมว่าเราจะได้มาถึงวันนี้ไหมณวันนั้น
วันนั้นรู้สึกว่าไม่น่าจะได้ค่ะ แต่แต่ตลอดตลอดระยะเวลาที่เก็บตัวมาหนูรู้อย่างเดียวว่าหนูจะต้องทำให้พี่วัดกลับมามั่นใจกลับมาเชื่อในตัวหนูแล้วหนูจะปกป้ององค์กรให้ได้มากที่สุด เท่าที่หนูทำได้ หนูปรับทุกๆคอมเมนต์ไม่ว่าจะเป็นในแฟนดอมของหนู ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพี่ณวัฒน์ที่บอกว่าหนูควรปรับอะไร หนูควรทำสิ่งไหน หนูทำได้หมด เพราะหนูบอกว่าหนูกลับมาครั้งนี้มันต้องดีกว่าเดิม
วันนี้อุ้มพอใจผลงานตัวเองมากขนาดไหน
อุ้ยก็มองแล้วไม่พอใจได้ไงล่ะคะ
จับใจบอสไหมคะ
ก็ต้องจับแล้วไหมคะ
รู้สึกไงว่าเพราะรางวัลที่เราได้มาคือบอสเป็นคนจิ้มให้เรา
อะไร
หมายถึงว่าที่เขาจิ้มให้เราเข้ามาเลือกเข้ามา
วัดช้อยเรา
ตอนแรกหนูใจเสียมากนะ หนูต้องบอกตรงๆ ตอนที่หนูจับมือกับเทียหนูแบบเอาละ ยังไงซิจะเป็นตัวเองไหม แต่ในใจลึกๆ คือหวังหวังว่ามิสแกรนด์ชุมพรจะออกจากปากพี่แมทธิวค่ะ แล้วหนูก็ได้ออกมาจริงๆ ดีใจมากจริงๆ
อะไรที่ทำให้ touch ใจบอสที่บอสเราไว้ใจเรา
หนูว่าสิ่งอื่นใดเลยหนูปรับหนูหนูยิ่งกว่าน้ำที่ไม่เต็มแก้วอะค่ะหนูพร้อมที่จะปรับทุกอย่างหนูพร้อมที่จะไปซ้ายไปขวาหรือพร้อมที่จะทำงานกับองค์กรจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนไหนก็ตาม หนูได้ทำให้รู้สึกว่าพี่วัดน่าจะเห็นถึงความพยายาม ความตั้งใจความมุมานะของหนูได้ทำให้หนูได้มายืนถึงตรงนี้ค่ะ
อุ้มครับตอนวิวินาทีที่จับมือกับเทียคุยอะไรกันนะครับ
กรีดกรารแล้วว่าตายแล้ว ตายแล้ว
คิดอย่างเดียวไม่ได้พูดอะไรกันเลยค่ะ แค่แบบลุ้นลุ้นแบบลุ้นมากๆอ่ะแบบ มันจะเป็นเราไหมหรือมันจะเป็นเทียหรือแต่ใจลึกๆคิดว่าเป็นเราอยู่คิดว่าเป็นอะไรหรือคิดว่าเป็นตัวเอง
ไม่รู้ตอนนั้นก็คือแบบรอ
แต่สีหน้า
หนูว่าลุ้นมากเลย
แต่สีหน้าน้องอุ้มก็ดูลุ้นมากตอนจบ
ลุ้นมาก หนูแบบลุ้นแบบ
มาก
ไม่ไหวแล้ว คืออยากให้แบบอะไรนะคะ
มีใครหยิกมือใคร
ใช่หนูว่าบีบมือ
บีบกันเองอะ
แบบแรงมาก
แล้วปลายเท้าคือจิกส้นสูงแบบอื้อจะได้ไหมจะเป็นทวีพรหรือเปล่า
แล้ว แล้วมีจังหวะหนึ่งสลับสลับ
ตัวกันอยู่
อ๋อ
เออคือยังไงครับ
คือหน้าเราเปิดคนละฝั่งค่ะ
อ๋อ
เราฟาร่าเราแบบเปิดมาแบบนี้
ใช่
ถ้าอย่างนั้นมันจะแบบไม่
มันจะบังหน้า
เออเดี๋ยวผมมันจะบังหน้าจะได้องศารูปที่ไม่สวยงาม
จริง
มืออาชีพ
คุยกันไว้แล้ว
เทียร์ละครับรู้สึกเทียร์รู้สึกยังไงครับวันนี้ได้
ก็วันนี้รู้สึกดีใจนะคะ ถามว่าผิดหวังไหมก็ไม่ผิดหวังนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเสียใจก็เสียใจนิดนึง แต่ว่าเทียก็ถ้าเกิดว่าเรารักองค์กรอ่ะ เทียก็เชื่ออยู่แล้วว่าพี่ณวัฒน์เขาตัดสินใจแบบที่ตามที่มันถูกต้องที่สุดอะค่ะ ถ้าเกิดว่าเขามองว่าอุ้มแบบดีสำหรับตำแหน่งนี้หนูก็ไว้ใจเขาแล้วก็หนูคิดว่าเขาตัดสินที่แบบถูกต้องแล้วอะค่ะ
พิมจีล่ะคะเราก็แบบว่าตัวเต็งมาตลอด
หนูดีใจที่หนูได้ที่สามนะคะ เพราะว่า
เสียงสู้ชีวิตอยู่
เสียง
พี่จีไม่สบายนิดนึงนะคะทุกคน
เสียงสู้ชีวิตมากเพราะว่าเอาจริง ๆนะคะด้วยคือมันมีปัจจัยหลายอย่างที่จะทำให้เราได้ตำแหน่งที่เท่าไหร่นะคะ อย่างพิมอะมีปัจจัยเรื่องอายุหน้าที่การงานที่เรามีอยู่แล้วก็แฟนคลับเราอันเนี้ยพิมว่าสามอย่างเนี้ยที่สามเหมาะสมกับพิมแล้วพิมดีใจมากๆเลยนะคะปีนี้จะ สามสิบ แล้วนะ ได้ที่สามคือเก่งแล้ว
เก่งมาก
แสดงว่าไม่มีเสียดายอะไรเลย
ไม่เสียดายเลยดีใจมากตอนแรกคิดว่าตัวเองจะ top สิบด้วยซ้ำค่ะก่อนหน้านี้ แต่ว่าตอนนี้ทะลุมาถึงที่ สาม ได้แบบ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆนักข่าวที่คอยเชียร์คอยเอ็นดูหนูนะคะ ถึงวันนี้หนูจะสู้ชีวิตแต่ตอนนี้หนูไม่เหนื่อยแต่เสียงหนูเหนื่อยอย่างเดียวนะคะ
กับรางวัลชุดประจำชาติมัน
โอ้ยขอบคุณมากที่หนูได้รางวัลชุดประจำชาติปีกมันหนักมาก
สมมงมาก
แขนหนูสิแขนหนูจะหักอยู่แล้วอะให้หนูเถอะ
หลายคนบอกว่าเราสับขาหลอกหลอกพี่กระเทยได้ยังไง
ใช่คือหนูอะงงว่าทำไมคนถึงคิดว่าเป็นมือจริงมันยาวมากเลยนะ มันใหญ่แบบใหญ่กว่าหน้าหนูอีกอะอ๋อ
ใช่เนียนมากเนียนมาก
ตอนที่ประกอบร่างอะค่ะ คือพี่เขาบอกว่าไหนพิมพ์สีแบมือซิแล้วเขาก็ทาสีเดียวกับมือหนู ให้หุ่นมันก็เลยดูเหมือนจริง มีคนบอกด้วยว่าทำไมหนูไม่กางมือตอนจบมันกางไม่ได้ค่ะของปลอม
ดูเป็นความในใจ
แล้วสแน็ค
ค่ะก็ก็ดีใจมากๆค่ะ จริงๆ สุดท้ายพอเรามายืนตรงนี้มันมันรู้สึกว่าอยู่ตรงไหนก็ได้ขอแค่ได้อยู่ทำงานกับองค์กรแกรนด์ก็พอค่ะ ใช่
กลายเป็นว่าเราเป็น queen ภาค queen queen ภาคอีสานหนึ่งเดียวเลย
ก็รู้สึกดีใจค่ะที่ฝ่าฟันทุกอย่างจนขึ้นมายืนตรงนี้ได้ทั้งๆที่จุดแรกมันไม่ใช่ที่ของเรา แต่เราก็พยายามเต็มที่ที่สุดทุกๆ แคมเปญทุกๆอีเวนต์ทุก ๆ งานนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ที่ดันตัวเองขึ้นมา แล้วก็ขอบคุณบอสที่ให้โอกาสเด็กคนนี้ค่ะ
ได้เราได้หลายรางวัลเลย
ก็ดีใจมากๆแต่จริง ๆ ก็คือเพื่อนๆทุกคนอ่ะคือเก่งมากๆค่ะ แล้วหนูเชื่อว่าหลังจากเนี้ยมันไม่ใช่แค่หนูสามคน
ใช่
แต่มันจะเป็นหลาย ๆ คนทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด ที่ยังมีความสามารถ คือหนูเชื่อว่า ไม่ว่าจะเป็นร้องแนวถนัดแนวไหนอะค่ะ ทุกคนสามารถ
ต่อยอดองค์ก
ต่อยอดได้บอสสามารถต่อยอดทุกคนได้แน่นอนใช่ค่ะ
ร
พร้อมเดินสายหมอลำไหมคะ
พร้อมค่ะ พร้อมพร้อมมากๆค่ะ
น้องเกดบ้างลูกโอ้โห
น้องสุดเป็นยังไงบ้าง
มันมาไกล
หักปากกาเซียน
มากกว่าที่ตัวเองจะฝันได้ จริงๆฝันถึงมงใหญ่แหละ แต่ก็รู้แหละว่าเขาเก่ง
เอ็นดู
ปีนี้เป็นปีแรกของหนูหนูรู้สึกว่าหนูทำได้ดีมากๆทำได้ดีแบบดีจริง ๆ และหนูเชื่อว่าในอนาคตหนูจะกลับมาใหม่แล้วหนูจะมายืนตรงที่ที่พี่อุ้มยืน
มีความสุขกับการประกวดไหมคะ เพราะว่า feedback เราก็มาแรงมาก
หนูมีความสุขมากหนูทำทุกอย่างหนูไม่ได้คิดว่ามันคือการแข่งขันหนูคิดว่ามันคือการโชว์โชว์หนึ่งของเราที่เราจะโชว์ให้คนอื่นเห็นว่าฉันทำได้นะ ฉันจะลบคำดูถูกทุกอย่างที่ใครๆก็พูดบอกฉันมาตลอดชีวิตแต่วันนี้ ฉันยืนตรงนี้ได้เพราะตัวฉันแล้วก็คนที่รักฉันดังนั้นฉันไม่แคร์ใครแล้วก็ขอพิสูจน์ให้เห็นผู้ที่น้อยทำให้มาก
ๆอุ้มจะรู้สึกไงบ้าง นอกจาก performance ความเก่งความแรงเราเรารู้สึกว่าแฟนคลับก็มีส่วนร่วมให้เราส่งให้เราถึงมงด้วยรู้สึก
ใช่ค่ะ อุ้มมั่นใจตรงนี้เลยว่า การที่อุ้มกลับมาประกวดครั้งเนี้ยมันไม่ใช่การที่เราประกวดตัวของเราคนเดียว แต่มันคือพลังจากแฟนคลับ ซึ่งทุกๆคนที่อยู่ตรงเนี้ยในนี้มีทุกคนเลย อุ้มอุ้มกังวลเรื่องนี้มากๆจริงๆค่ะว่าการกลับมาเนี่ยมันจะมีแฟนคลับไหมเรารู้สึกว่าตัวเราไม่ใช่เป็นคนที่น่ารักขนาดนั้นที่จะมีคนหลาย ๆ คนที่มาเห็นตามในโซเชียลหรือมาเห็นด้วยตาจริงๆแล้วอาจจะชอบหรือจะเอ็นดู แต่วันนี้หนูก็ต้องขอบคุณพวกเขาค่ะ ที่ช่วยกันดันหลังพาหนูมายืนยืนอยู่ตรงนี้ได้ แล้วก็ขอบคุณตัวเองด้วย
เราอาจจะเป็นอีกหนึ่งคนที่ได้นิยามว่านางงามนักสู้อุ้มอยากจะบอกอะไรเป็นแรงบันดาลใจกับน้องๆหลายๆคนไหมครับ
ตราบใดที่ยังมีแรง ตราบใดที่ยังมีฝัน ตราบใดที่กำลังขาของเรามันอยากจะเดินไปอย่ายอมแพ้ค่ะ เพราะว่าไม่มีใครลิขิตชีวิตเราได้ด้วยตัวของเราเอง อุ้มมายืนอยู่ตรงนี้ อุ้มต้องการจะพิสูจน์ว่าอุ้มสามารถทำได้ มันค่อนข้างที่จะเกินความฝันจากหลาย ๆ คนที่มองที่พี่เขาบอกว่าหักปากกาเซียน มันก็ก็ค่อนข้างที่จะจริง ด้วยความที่อุ้มก็คือเป็นนางงามหน้าเก่า เป็นนางงามที่เคยผ่านประสบการณ์การประกวดมาแล้ว อาจจะไม่ว้าวในสายตาใครหลาย ๆ คน แต่วันนี้อุ้มก็กลับมายืนตรงนี้อย่างภาคภูมิใจค่ะ
ต่อไปต้องก้าวไป เอ็ม จี ไอ แล้วเนาะ
ใช่เจอกันที่เวียดนาม
เราทุกด้อมนะคะ จะแบบทุกคนจะลากด้อมตัวเองมาเชียร์อุ้มแน่นอนเชียร์เป็น
แน่นอน เราก็ไปกันด้วยเดี๋ยวเราไปเชียร์อุ้ม
จริงๆ เป็นเวอร์ชันนี้ก็ดีมากๆแล้วผมคิดว่าจะเอาเวอร์ชันไหนขึ้นไป เอ็ม จี ไอ
ต้องรอติดตามดีกว่าค่ะ เพราะว่าวันนี้ยังรู้สึกตื่นเต้นเลยค่ะตัวไม่ถูกเลย
ยังปรับ
ค่ะแต่ว่าแบบอุ้มพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองไปตามยุคสมัย
ปรับ
พร้อมที่ปรับเปลี่ยนไปตามบริบท พร้อมปรับเปลี่ยนไปตาม สิ่งที่ ผู้ใหญ่หลาย ๆ ท่านเล็งเห็นว่าเราควรจะปรับเปลี่ยนไปอุ้มพร้อมเสมอค่ะ ดังนั้นฝากติดตามด้วยนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
จากนี้ไปจะต้องไปเข้าบ้าน
ใช่ค่ะ
มันมันเป็นยังไงบ้างมันเตรียมตัวยังไงบ้าง
จะบอกว่าหลายคนน่าจะต้องเหนื่อยแล้วแหละ เพราะว่าเจอเทียกับเกดอะ
<laughs> ยังไงสิ
ยังไงเซก็คงพูดไม่หยุดอะเอาจริงๆ
<laughs>
แล้วก็เดี๋ยวต้องไปถามป๊าป๊าอีกทีว่าเราจะได้ห้องส่วนตัวหรือเปล่าหรือว่าต้องมี
แบตแบตเต็ม
roommate
อืม ในในส่วนของรายละเอียดอุ้มอยากให้พี่ๆสื่อมวลชนรอติดตามดีกว่าค่ะ
ใช
อุ้ม่ว่ามันต้องมีอะไรที่เซอร์ไพรส์กับคนดูเซอร์ไพรส์กับแฟนคลับแล้วก็เซอร์ไพรส์กับพวกเราด้วย เพราะมันก็คือ challenge challenge หนึ่งการประกวดจบมันไม่ใช่การที่เราจะจบทุกอย่างไปง่าย ๆ มันคือการเริ่มต้นใหม่มันในอีก episode หนึ่งฝากติดตามด้วยนะคะพี่ๆทุกคน
อย่างคนให้ฉายาแกรนด์ปีนี้ว่าเป็นงาม
อืม
เรียลิตี้ของจริง เรารู้สึกไงพอเราอยู่ในกองมันเป็นอย่างนั้นมะ
โห
โอ้โหไม่สงคราม
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่
เลย
ไม่ได้เล่นสงคราม
สงครามนะ
เล่นกันเกือบตาย
แต่ว่าเป็นแบบว่าดราม่า daily everyday อะไรประมาณอย่างเงี้ยดราม่า
ใช่ใช่ใช่อืม อุ้มไม่บอก
daily จริงๆ แบบตื่นมาแล้วแบบว่า เฮ้ย วันนี้จะมีอะไรบ้างแบบเกิดอะไรขึ้นลุ้นๆแบบ
เอ๊ะ ของใครนะเรื่องอะไรอีก
ลุ้นลุ้น
ใช
ลุ้นลุ้น
่
story ส้ม
มาก
ทุกคนทุกวันเลยจริง
ลุ้น
ๆ ใช่เรา
ปกติตื่นตื่นขึ้นมาจะเช็คเอ๊ะต้องทำอะไรอันนี้คือตื่นมาเข้าก่อน
เช็ค story
ใช
เขาก่อนว่า
บอส
่
ไอจีพี่ณวัฒน์
ไอจีพี่ณวัฒน์มี
ใช
ทีวี
story สี่ส้มไหม
ใช
เราจะบอกว่าจริง
่
ๆ แล้วอ่ะนางงามทุกคนเนี่ยเป็นกำลังใจให้กับเราแบบเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ใช่
เป็นกำลังใจให้กันอยู่ตลอดใช่ค่ะ
เราให้ให้ใช่กันซึ่งและกันตลอดเลยคือเราไม่เคยแบบว่าพาดพิงหรือว่าแบบมีความรู้สึกที่แบบไม่ดีต่อกันนะเพราะฉะนั้นใช่เราก็เข้าใจว่า
ถูกไม่เคยหยุ่มหัวกัน
ใช
ยังไม่เคยอยู่หัวกั่นเลยนะคะ
เลย
อุ้มอย่างอย่างเราเองก็เกิดจากแกรนด์สุดท้ายก็
ใช่
ก็จบที่แกรนด์ค่ะ
จบที่แกรนด์เลยจ้า
จบที่แกรนด์แน่นอนนะคะ ตอนนี้มงแล้วค่ะ จบที่แกรนด์หนูบอกแล้วว่าหนูจะมาแขวนส้นสูงนี้
อ่ะ
แต่ไม่แขวนดีกว่าค่ะ
ยังไม่จบต้องไปเอฟ
เพราะว่าต้องไปเอา เอ็ม จี ไอก่อน
ดี ไอต่อ
ความหวังมงใหญ่ แรก
โอ๊ย
รู้สึกไงบ้างครับ
หวังอยู่แล้วค่ะพี่ อุ้มว่าความหวังมันทำให้คนเรา มีแรงเดินไปข้างหน้า ดังนั้นอุ้มก็ขอที่จะหวังใหญ่ใฝ่สูงก่อนเลย แล้วหลังจากนี้ก็มาติดตามกันค่ะ เพราะว่าหลังจากนี้เราต้องแบบกลับไปฝึกไปพัฒนาตัวเองในด้านต่างๆ หลาย ๆ ด้าน เพื่อที่จะไปคว้ามงแรกให้กับประเทศไทยค่ะ
อ่ะทีนี้การันตีให้บอสหน่อยว่าจะปังไม่แพ้รุ่นพี่
อ่ะ
หนูกล้าพูดได้เลย
เรื่อง เรื่อง
อ่ะหนู
ว่า
ต่างๆอะไร
ก็อ่ะมาเลย
หนูกล้าพูดได้เลย ในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไปแน่นอนค่ะ
อื ม ใช
พวกห่นูบอกตรงๆว่าหนูไม่ได้อยากจะไป พวกหนูห้าคนไม่ไม่ได้อยากจะไป
ไปซ้ำใครหรือว่าไม่คิดว่าเราดีกว่าเขาอืม
อืมไม่ไม่ได้อยากจะไปในส่วนนั้น แต่หนูอยากเดินไปพร้อม ๆ กับพี่ๆเขา เพราะว่าคำว่าอิงฟ้ามหาชนไม่ได้ไม่มีใครมาแทนที่ได้
ใช่
พวกหนูแค่พร้อมที่จะเดินไปกับเขา เคียงข้างเขา เดินไปกับองค์กร เดินไปด้วยกันค่ะ
อ่า
ขอบคุณนะคะขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณนะคะ